คุณผู้ชมคะการฝึกผสมการัต 2017 ระหว่างกองทัพเรือไทยและสหรัฐ ปีนี้เป็นปีที่ 23 แล้วนะคะ จัดขึ้นที่บริเวณอ่าวไทย เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถกำลังพล รวมทั้งยืนยันความสัมพันธ์ทางทหารของกองทัพเรือ 2 ประเทศที่มีมาต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าไทยจะเป็นประเทศแรกที่ซื้อเรือดำน้ำจากจีนในภูมิภาคนี้ก็ตาม ติดตามจากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
เรือโจมตีชายฝั่ง USS Coronado ที่กองทัพเรือสหรัฐส่งมาประจำการที่สิงคโปร์เพื่อปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แสดงสมรรถนะและระบบอาวุธที่ทันสมัยก่อนทำหน้าที่เป็นเรือรบหลักของสหรัฐในการฝึกผสมการัต 2017 ระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสหรัฐตลอดสัปดาห์นี้ในพื้นที่อ่าวไทยตอนบนและจังหวัดชลบุรี จุดเด่นของเรือ USS Coronado คือความคล่องตัวสูงสามารถปฏิบัติการในทะเลเขตน้ำตื้นถูกออกแบบให้ปรับเปลี่ยนภารกิจได้หลากหลาย ทั้งเรือรบผิวน้ำปราบเรือดำน้ำยกพลขึ้นบกช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและทำลายทุ่นระเบิด โดยมีระบบอาวุธที่ทันสมัยทั้งอาวุธนำวิถีโจมตีระยะไกลและต่อต้านขีปนาวุธฝ่ายตรงข้าม รวมทั้งอุปกรณ์สนับสนุนการรบทั้งระบบเรดาร์รองรับปฏิบัติการรบแบบ3มิติ และเฮลิคอปเตอร์ไร้คนบังคับที่ใช้บินตรวจการได้นานถึง5ชั่วโมง กราด 2017 เป็นหนึ่งในการฝึกร่วมระหว่างไทยสหรัฐที่สะท้อนถึงท่าทีของสหรัฐในการคงสถานะความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยและสหรัฐไว้หลังจากที่การเมืองไทยเข้าสู่โหมดเตรียมการเลือกตั้งรวมทั้งการเข้ามาของมหาอำนาจอย่างจีนโดยเฉพาะการที่กองทัพเรือไทยตัดสินใจจัดซื้อเรือดำน้ำชั้นหยวนจากจีนเข้าประจำการ นอกจากนี้สหรัฐยังส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในแถบภาคพื้นแปซิฟิกเข้าร่วมฝึกผสมการัตในปีนี้ เช่นกำลังรบยกพลขึ้นบก1กองพันหมวดลาดตระเวนและชุดปฏิบัติการชายหาด ขณะที่ฝ่ายไทยจัดกำลังจากกองเรือยุทธการและหน่วยต่างๆในกองทัพเรือเข้าร่วมฝึกครั้งนี้ รวมทั้งเรือหลวงนเรศวรซึ่งเป็นหนึ่งในเรือฟริเกตที่กองทัพเรือได้สั่งต่อขึ้น ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ปัจจุบันผ่านการปรับปรุงระบบอำนวยการรบใหม่แล้ว ทำให้รองเสนาธิการกองเรือยุทธการเชื่อมั่นว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีนก็ไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐเช่นเดียวกัน
แต่เมนในการฝึกเนี่ยมันจะยึดถือกรอบเดิมไว้ ในการที่จะฝึก เพราะว่าอย่าลืมว่าการฝึกก็เหมือนการศึกษา มันจะมีการเปลี่ยนคน เปลี่ยน องค์บุคคล องค์ยุที วัตถุเรือต่างๆก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นมันก็มีการฝึกเพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ยมันก็สามารถทำได้ในการที่ให้พัฒนาองค์บุคคลให้มากขึ้น
การฝึกผสมภายใต้ชื่อการัต 2017 บริเวณพื้นที่อ่าวไทย เป็นการฝึกผสมทวิภาคีที่สหรัฐจัดกำลังร่วมฝึกกับกองทัพเรือมิตรประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2539 และไทยก็เป็นชาติแรกที่ร่วมฝึกกับกองทัพเรือสหรัฐ โดยพัฒนารูปแบบการฝึกมาอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ให้ความสำคัญกับสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล และการรักษาดุลอำนาจทางทหารในภูมิภาคนี้ ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ไทยพีบีเอส รายงาน